สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่เรามาดู ผักสลัดนะครับ กรีนโอ๊คครับ แดดแรงมากๆเลยครับนี่ เพิ่งหัดปลูกนะครับ ดินก็ดินถุงธรรมดาเลยนะครับ ใส่ด้วยกับมูลไส้เดือนนะครับ แดดแรงมากต้นเหี่ยวแล้ว ดูครับ มันก็ปลูกไม่ยากนะครับนี่ รดน้ำใส่ปุ๋ยนิดเดียว ก็ก็โตได้นะครับ เพิ่งหัดปลูกครับนี่ แดดแรงมากครับ จ้าเลยครับแดด มีเลดโอ๊กอยู่ต้นนึงครับ เห็นไหม เหี่ยวแล้ว ดูครับ ตอนเย็นผักใจนู่นนะครับสดชื่นเลยนี่กลางวันแดดมันร้อน ใส่ปุ๋ยแค่มูลไส้เดือนนะครับ นี่ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย very good.